แต่มันรู้ตัวต้องปิดประตู ไม่เป็นไร
ไม่ได้อาบนานแล้วไงไอ้ดื้อ
แกไม่ต้องให้มันไม่หนักเลย
ไม่ได้อาบนานแล้ว
จะนั่งเลยนะ
ไม่กล้าละสายตาเลยค่ะกลัวดื้อขอความช่วยเหลือ
อย่างนี้แหละลูกอย่างนี้แหละ
อุ๊ยน่ารักจังเลย อุ๊ยน่ารักแท้หวะ
รอแล้ว ยังไม่ดี
อุ๊ยเขายอมด้วยเขาดื้อเขาดื้อเขาชอบเด้
แป๊บเดียวขนแห้งแล้ว
เขาดื้อเขาชอบลงน้ำเด้
เอาอีกเหรอเนี่ยต้องหน่อย
ไม่เป็นไรดอกเขาดื้อเขาชอบลงน้ำ
ขนมันหนาไง
เขาชอบไปเห็นน้ำขี้ตมเขาชินแล้วแหละ
อย่าสลัดนะลูกสลัด
พูดปุ๊บสลัดปั๊บ
โอเคมา ไม่มีแปรงหวีเนาะถ้ามีอ่ะ เฮ้ยไอ้ดื้อมันดีจังเลยมัน
มันน่ารักเนาะมันว่านอนสอนง่ายจุด
เอาหัวอะไรนี่เอาหัวมา
ไม่ไอ้ดื้อมันไม่กลัวเพราะมันลงน้ำบ่อยมันดูหน้าขอความช่วยเหลือ
โอ้ยหนังเยอะมากอะแกไม่รอดหรอกฉันบอกเลย
น่ารักเด้นี่น่ารักเด้นี่
เอาทุบหัวมันระวังเข้าหู เดี๋ยวมันเข้าตามันด้วย ระวังเข้าหูมัน อย่าดื้ออย่าดิ้นนะถ้าดิ้นมันจะเข้าปากเข้าตา
ไอ้ดื้อ
โดนอาบน้ำ
เออตา
ขนเนี่ย น่าสงสารแท้วะ ไอ้ดื้อหน้าตาโซเล่มาก
ว่านอนสอนง่ายดีแท้
มันอยู่อย่างนั้น
อุ้ยหางสงสารแท้
หางมีแต่น้ำเออมันไม่ยอมให้เอาออก
หาวเราอุ้ยยิ้มเปยเปย
มันสบายตัวนะ
ดูเขามอง น่ารักได้นี่
ขึ้นไปบนบ้านเลยไหมแล้วก็ปิดประตูรั้วได้
ใช่
แล้วเราค่อยไปเป่าให้มัน
บนบ้าน
ใครก็ได้เปิดประตูให้หน่อย เอาขึ้นไปไว้บนบ้านเลย
เก่งจังเลย
ใครวะ
เก่งจังเลยวะ
มันนิ่งให้อาบอ่ะมันนั่งให้อาบเลย
ขาวเลยบอกอาบทีเดียว
ผ้าเปียกแล้ว
อ่ะ ขอใส่เกิบก่อน แกก็ปีนรั้วออกมาแล้วกันนะ อ่ะ
นี่นะเด้อ
เออ เออ เออเลิศ
อย่าหน้ามาเดี๋ยวมันเข้าตา
เข้าตาเลย อีตุ้ยตามันไม่โตเท่าไอ้กระดือมันตาติ
หัวนี่มาที่มา
ช่วยหนูด้วยค่ะ
มันนิ่งทั้งคู่เลย เพราะน้ำไม่เย็น
ช่วยหนูด้วยค่ะ
ลองดูสิอาบน้ำเย็นแล้วหาแน่
ช่วยหนูด้วยค่ะ
เปียกเอยอะไรเอย
ช่วยด้วย
อย่าเห็นตูดฉันนะ
ไม่
เห็นตูดอ๋อแอม
ช่วยด้วยค่ะคืออีตุ้ยมันมีขนตาด้วยเหรอ
มันมีที่ตาตรงเนี้ยเราต้องเช็ดให้มันนะ
ช่วยด้วยอีตุ้ยมันสวยได้ดิ มันสวยได้ดิ
โอ้ตัวสั่น
ช่วยด้วยค่ะ
มันหนาวขนาดนั้น
ช่วยด้วยค่ะ
มันเป็นแม่ลูกอ่อนไง อ๋อมอย่าตดนะ
ทำแบบไม่ได้ มันนั่ง ช่วยด้วย ดูความมองกล้องขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือจาก FC นะมันบอกรอดเนาะ
เก่งมากเก่งมากมันต้องมีขนมให้ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาอาหารเปียกให้มันกินอุ้ย
กีตาร์
เดี๋ยวค่อยเช็ดก็ได้ตัวสั่น ตัวสั่นมากมาผ้าก็เปียก ถ่ายรูปมันสิโอเคเลย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยแอบจับนมตุ้ย
ตรงนี้ก็เห็นเยอะ
ตึ๊บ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 
หางมันตูดมันหมดยัง หมดแล้ว
คนก็เปียก ดูความเม็ดเหงื่อหรือน้ำ
ไม่เอาน้ำลูกผมขึ้นไงไม่งั้นจะมีหน้าม้า เปิดได้หน่อย
ไปละ ทั้งหุ่นกระล่าง
รดน้ำต้นไม้ก่อน
คุณแม่ทำอะไรคะ
ต้นไม้ค่ะ
มาดูกัน
ว่าไงคะ ว่าไงคะ ไหนเมื่อกี้ได้ยินใครเห่าใครหอน อุ้ย อุ้ย ขอจับมือหน่อยนะ อุ้ยอุ้ย ขอจับมือหน่อยนะคะดื้อขอจับมือหน่อยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยจับได้เอ้าอุ้ย อุ้ยเขาเครียดอุ้ยนั่นจับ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  โอ้
มันไม่เห็นพูดเหมือนเมื่อกี้เลย
เฮ้ยมันเครียดแล้ว เฮ้ยทำอะไรเมื่อกี้น่ะ เมื่อกี้ทำอะไรน่ะ ฉันรู้นะ มันโดนฉัน นี่น่ะหลักฐานนี่น่ะเปียก เนี่ยมันจะเปียกเสื้อ นั่นนั่นถ่ายไว้ได้นะ มันจะเปียกกล้อง แม่ลองจับมือมัน
ของอ๋อมล่ะมีบอไม้แขวนเสือ
มันจะสะบัด
เก็บออกเว้นระบอไม้แขวนเสือ สวัสดีค่ะ
แม่ลองจับมือคะดื้อคะดื้อมันจะสะบัดทิ้ง
มาเรื่องขอจับมือหน่อยลูกมาขอจับมือ
อุ้ยเครียด
อยากออกไป
บ่แนมนำ
มองจากข้างนอกมา
บ่ให้จับแถมยังบ่แนมนำ
งอนงอน งอน
หันหน้านี้ บ่สะอ่อนแล้ว
โกรธโกรธอุ้ยหนาวหนาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาวสั่น ตอนหนูมาไม่เห็นจะหนาว
หนาวหนาว
ตอนแม่มาทำเป็นสั่นเว้ย
หนาว
ตอนหนูอยู่ด้วยทำไมมันไม่หนาวสั่นอย่างนี้
เอาออกก็ไม่ได้
ทำไมแม่มาแล้วมันสั่น
ดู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 สั่นสั่นสั่น
อยากได้ไฟแช็กมาเลย
กันกันกันหนาวเหรอลูก
มันหนาวเขาหนาวพี่เบลโอ้ยเขาเครียดที่ไม่มาใดเขาก่อนเขาอาบน้ำก่อนเขาหนาว ปล่อยเขาทิ้งไว้ตั้งนานเขาหนาว
หน้าประมาณนี้ไม่ถึง
หนาวเหรอลูก หนาวเหรอลูก
อุ้ยอยากไปอุ้ยนะ อุ้ยนะรักกัน
โอ้ยนี่
อุ้ยหนาว
โอ้ยรักกันที่แท้จริง
กันเลย
มันทำอะไร เขาหนาวไงเขาสั่น
นิดหน่อย
ทำอะไรกันคะ
โอ้ทำกับข้าวค่ะ
ทำแนว
โอ้
ทำแนวกิน
ตามมา มันบด
ว้าวบัตเชเนอร์
ชงไง จะไปเปิดร้านกาแฟ
หนู
พี่เบลจะไปเปิดร้านคาเฟ่
ไปหาพ่อมาหนูถามพ่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ไหนหันหลังดูสิ ผมสั้นทำยังไงอังเปาไปตัดผมมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อังเปาสวัสดียังคะ
อุ้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะกำลังกินค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่โคกหนองนากับเด็กๆอีกหนึ่งวันค่ะ แล้วก็เตรียมทำ ของกินกันค่ะวันนี้ว่าจะทำยำ โอเคค่ะเดี๋ยวรจนาขอเตรียมทำยำต่อก่อนค่ะ
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธบอกว่าพี่เอิร์ธจะเป็นฮอกวอตส์ ไม่รู้ มาเจ้า เฮ้ยว้าว ว้าว ตกใจหมด ไม่
เออก็เป็นหมาย่านสิลูก
อย่าหันมาทางนี้นะ
ให้มันหมดให้มันแน่ใจก่อนอย่าหันหาคนลูก
หนูถ่ายคลิปไว้นะ
ดื้อ
เฮ้ย จัดการมันลูก กระดึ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 เฮ้ยชิมเลยเสร็จปะ
มันก็น่าจะจืดเพราะว่าใช้ชาเก่า
ครับหวาน
มันแค่สุกเยอะเฉย
อันนี้ไก่อะไร
ๆไก่หมา
คนกินได้หรือไม่
ไม่ได้
คนกินอันนี้ผัก
คนกินผัก หมากินอกไก่
หมากินอกไก่ต้องต้มไก่ให้กินผสมข้าวให้กิน
เอา
พ่อได้ชิมชายัง
ยัง
หมดยัง
ชาไทยเหรอ ชงใหม่ได้
เอาเหรอ
ทำกินเองแบบ อร่อยอ่ะ อร่อย
สองอันเลยเหรอป่ะ
ดูวุ่นวายมากเลยค่ะ
ใช่
อุ้ยปรุงละ ไม่รอกันเลย ไม่เรียกแบบกวักมืออะไรอย่างนี้เลย
ใส่น้ำปลาใส่เกลือด้วยนิดนึง
ใส่แม่เกลือ เกลือบด สนุกเขาเลย
ใส่
อุ้ย
นิดหน่อย
น้ำตาล
อร่อยแน่นะ
อันนี้นะเชื่อม
น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเหรอนั่นอ่ะ
ใช่น้ำตาลหล่อห้ามกล้วย
ทำไมขวดมัน
ใส่รสดีด้วยหรือเปล่านิดนึงคุณพี่เอิร์ธเขาเล่นยังอีกแล้ว
ไปดูไหม
ไปดูอ่ะ
แม่ปรุงอยู่นะ
ไม่เป็นไร
จุดอะไรไม่รอกันเลยว้าว ว้ายไปดูไปดู หมดพอดีอ่ะ
บอกให้รอ
อันสุดท้ายแล้วด้วย
มันจุดไม่ติดสักทีเขาเดินไปจุดติดตลอด
บอกให้รอด้วย
เอือ
ไปชื่อมาอีก
ว้าว
ไปชื่อมาอีก
พอแล้ว
แล้ว
มันมวนได้
ว้าย
พี่เอิร์ธว่าให้สวัสดีครับเลยอ่ะ
พี่เอิร์ธ
หอม
ไม่เห็นจะพูดเลย เขามีความรักเสื้อเขาก็เลยเป็นรูปหัวใจ
อยากเปล่า
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่เบลกับพี่เอิร์ธ
อะไรออกคืนเป็นไร
เสียงเล็กเสียงน้อย
คิดถึงอะไรทำไมอยู่ด้วยกันทำไมคิดถึง
พี่เอิร์ธนอนอยู่บนที่นอนพี่เบลนอนนั่งอยู่บนโซฟา
มันห่างกัน
สักที
อุ้ม
เขาอุ้มกันไปนอน
อย่างนี้แหละ
พี่เบลอยู่ตรงโซฟาพี่เอิร์ธนอนอยู่พี่เอิร์ธบอกให้พี่เบลมานอนแต่พี่เบลไม่ไปนอนสักทีพี่เอิร์ธก็เลยลุกขึ้นไปอุ้มเลยค่ะ
แลบเลยเหรอ แมลงตกลงไปอ่ะ
ขออนุญาตเผา
มันเป็น secret นะอังเปา
พอเราหยุดถ่ายปุ๊บตัวเองก็ ใส่มะเขือลงไปเลย
เหมียวอีเหมียว
มาคนให้
อ้าว
กูว่าถนัดมือ
อีเหมียวมันมาอีกแล้ว
นี่ตามหาพอดีเลยตัวเล็กตัวน้อยมันตัวหอมๆนะ
มันมาแรงลงไปด้วยแม่
แม่ต้องเอียงมาทางนี้หรือเปล่า <laughs> โอ้โห
โลโลนั่นไหน
ระวังจะจุนะ แบบ
เอาอันนั้นด้วยนะ ถั่ว
จะชื่อปั้วตอนกลางคืนนะแม่
มา
ชื่อปวด
อะไรชื่อปัว
ปวดอึ
ไม่ใช่
จะ
ปวดท้อง
อ๋อชื่อปวด
พ่อสอนนะ
แม่ก็ไปเปิดร้านขายยำพอขายยำกินยำเผ็ดก็มาซื้อน้ำร้านหนู
แม่ก็รู้สึกว่าตัวเองแซ่บ
ไม่ก็กินจากบุรีรัมย์เสร็จปุ๊บไปนครสวรรค์ต่อ ไปซื้อน้ำนครสวรรค์กิน
อุดหนุนครอบครัวไง
มันตัวหอมมากเลย
ว้ายน่ากินจัง
แม่บอก
แม่ หันมาเลยค่ะหันมาทางกล้องหน่อยค่ะ
เหมือนลืม
ได้ไหม
พ่อสวัสดียังอังเปา
สวัสดีครับ
มาค่ะกินยำด้วยกันค่ะออเดิร์ฟ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ผู้ใดจะกินข้าวอ่ะหมูบ่ทันได้สุกเลย
กินเขาไม่เป็นหรอกเขามัน
ย่างหมูแล้ว
กินเข่าแบบไม่มีขาเดิน
มาค่ะกินยำกับพวกเรากันค่ะ
กินของ
อร่อยไหมอังเปา
อร่อยค่ะ
เออ <laughs> ต้องบอกว่าอร่อยทุกคนนะ
คิดว่าจะตำ อันนั้น
ตำหยัง
ก็จะตำกุ้ง
กุ้งเบิดแล้ว
นี่คืออะไรคะ
กรอบนอกนุ่มใน หมูไงคะ
ป้อนหน่อยค่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เอาต้องเอาออกจากกล้องนะคะเดี๋ยวมันจะขมไหมขมได มันจะขมไดต้องเอาออกได
มีแต่แนวปิ่งขมๆเหมือนนั้น
มันใหม่กับปาดออกเดี๋ยวมันจิขมได
หืมเลี้ยงลูก
ลูกเหนียว
ลูกเหนียวอ๋อมีลูกแล้วค่ะ มีลูกแล้วนะคะมีลูกด้วยกัน เดี๋ยวไปดูเด็กๆต้องไปหาเงินเลี้ยงลูกนะคะ อ้าว อังเปาคะกินข้าวกันอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ แยกย้ายกัน มุมใครมุมมันเลยนะคะอาบน้ำยัง อังเปา นี่อะไร นี่อะไร อังเปา เอาหมามาอีกแล้ว อังเปา กินข้าวกันเสร็จแล้วรจนาเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ เอาแม่ละเอามาไหม อังเปาเอาหมาไปเก็บเลย เอาหมาไปเก็บเลย นี่อันนี้ทางนี้ก็แมวอันนั้นก็หมาโอ้ยบ้านนี้ พี่เอิร์ธ พรุ่งนี้น้องเอิร์ธกับน้องเบลนะคะจะไปวิ่งดินกันค่ะเพราะว่าหลังปีใหม่แล้วนะคะทางทีมงานก็เริ่มวิ่งดินแล้วค่ะก็ไปวิ่งอยู่แถวอำเภอประคำนะคะห่างจากบ้าน ประมาณ30 กิโลค่ะ ก็น่าจะไปนอนที่บ้านญาตินะคะเพราะว่ามีญาติอยู่อำเภอประคำค่ะแล้วก็ไปวิ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้นพอดีค่ะหมู่บ้านญาตินะคะ ก็พรุ่งนี้ค่ะน้องเอิร์ธกับน้องเบลจะไปด้วยกันก็ไปด้วยกันแค่2 วันค่ะเดี๋ยวรจนาก็ไปเปลี่ยนเพราะว่าวันไหนนะเดี๋ยวรจนาก็จะไปส่งออมแอมกับอังเปาไปโรงเรียนแล้วก็ไปเปลี่ยนน้องเอิร์ธกับน้องเบลมาเพราะว่าเดี๋ยวน้องเบลก็เปิดเรียนแล้วค่ะ ก็พอน้องเบลกลับก็ให้น้องเอิร์ธไปวิ่งต่อค่ะ วิ่งสักพักสักประมาณกลางเดือนหน้าก็น่าจะมาวิ่งที่หมู่บ้านของรจนานะคะ นี่ ยังไม่พากันไปอาบเตรียมเสื้อผ้าเตรียมของหมดแล้วค่ะพรุ่งนี้สองคนนี้ก็เดินทาง ไปวิ่งงานรจนาก็ให้ค่าขนมน้องเอิร์ธเป็นรายวันค่ะ <laughs> ค่าจ้างค่าจ้างเดี๋ยวถ้ามีงานวิ่งประจำน้องเอิร์ธก็ได้ตังค์เยอะค่ะ เดี๋ยวก็จะหาค่ารถตู้ไปกรุงเทพ
หาค่าวัคซีน
<laughs> หาค่าวัคซ
ให้ตัวีนี้
น หมดไปเยอะแล้วค่ะ
ต้องรับวัคซีนอีกเข็มนึง
อีกนานไหมเนี่ย
เดือนหน้าค่ะประมาณวันที่27
เข็ม250ใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าเข็ม3เท่าไหร่อะแต่รอบก่อนหนูโดนไป380ค่าวัคซีน ค่าวัคซีนเหนียว
ค่าเปียกอีกค่าอะไรอีกเยอะแยะไปหมด
ค่าวัคซีนเหนียว
โอเคค่ะเดี๋ยวรจนาขึ้นไป วันนี้จะไปนั่งสมาธิชั้นบนค่ะห้องพระกันรอพี่นายอาบน้ำเสร็จก็ว่าจะนั่งสมาธิแล้วก็ นอนค่ะ วันนี้ก็มาพบกันคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่ามาอัปเดตนิดๆหน่อยๆค่ะไม่ได้ไปนอนป่าเลย เดี๋ยวหลังจากนี้เข้าร่องเข้ารอยเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดรจนากับพี่นายก็น่าจะได้เดินหน้า ทำคลิปนอนป่าให้ชมกันนะคะไม่ได้ไปกระท่อมนานแล้วช่วงนี้ทิ้งห่างได้ค่ะเพราะว่าเพิ่งปลูกมันเสร็จ แต่ช้างพ่อใหญ่ไม่มากวนค่ะแต่ที่มากวนก็จะเป็นหมูป่านะคะมาดุดดุดดุดต้นมันล้มเยอะเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวรจนาขอตัวไป นั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอค่าเปียกแล้วค่ะ
สวัสดีครับนุชเอ็นดูหนูเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับนุช ฝากเนื้อฝากตัว สวัสดีค่ะ จะไปนอนแล้วนี่อีกคนหนึ่งนี่แต่ละคนนี่ โอ้ย แม่จะไปนอนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อ่ะ <laughs> มาแนวเดียวกันเลย ไม่ได้นัดหมายจ้า เหมือนกัน
สวัสดีครับ
อ๋อเหรอ แบบไหน
ก็เอาไอ้เหมียวสวัสดี
แมวสวัสดีสวัสดีครับ
เหมือนกันเลยค่ะ มาแนวเดียวกันเลย
เดี๋ยวก็เป็นเด็กน้อย
<laughs> ไปนอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวอาบน้ำได้แล้วนะคะ
อาบแล้วอาบกับหมา
อ้าวเหรอ อ๋อโน่ เดี๋ยวรจนาจะ มานั่งสมาธิข้างบนค่ะ อันนี้ห้องใต้หลังคานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้รจนาก็นั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องขอตัวลาทุกท่านไปพักผ่อนก่อนนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ <laughs> ยังไงรจนาก็ต้องขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ วันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ